ใส่มันนะครับใส่มันครับโอ้ โอ้ โอ้ไปแล้วโอ้สวนครับสวนสวน หลุดโอ้โห หลุด เดี๋ยว สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองอีสานบ้านท่าเสาครับ วันนี้ก็ พบพ้อกันอยู่เขื่อนคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาหา ปลาคือเก่าแล้วครับผม ไปแล้ว เคที่เอกขึ้นภาคเหนือแล้วครับ โอ้ แม่งขี่นาคนี่ก็มันหลายให้ โอ้ยยังสี่หรอพี่น้องเอ้ย ทำมาเลี้ยงมากอะ หาแตะปลาหาเนาะอยู่เนาะกินไปสั่นละครับ พอได้ประหยัดค่ารายจ่ายเนาะครับเนาะ โอ้แม่งหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละครับสภาพไม้กับมังเก้าเนี่ยแหละครับผม มันไก่ฟ้าด้วยครับตัวแม่ครับผม เลียนมันเหนียวเหมือนกัน ตัวมันสิบินขึ้นนะครับ อู้นพูนพูนพูนตัวแม่ตัวผู้ตัวผู้ หางยาวๆครับพูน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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอปลาไว้ นะครับพี่น้อง ค่อยลุ้นค่อยชมมึงเด้อครับสิโศกสิมันบ่มื้อนี้ มางวดก้อนกะบ่ปานใดครับ ปลาบ่ขึ้นครับงวดก้อน ครับ เนี่ยที่ใส่กะนอนยางนี่แหละครับผมนี่ จับมึงได้ครับก้อนสีคำครับมันสิมีตัวบ่ครับ มาจากแหกหมานบ่ครับ โอ้คือเขากลางแต่ว่า พาไว้กันนะครับ โดนตัวก็ได้แล้วครับ อืมตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้วมันกึกแล้วมัน คือว่าซ้ำว่ะ ปลาหน่อยบ่เหรอ รอไปเรื่อยๆครับ เพราะมันนั่นกระตุกยุงหัน จะสิตัวน้อยหรือตัวใหญ่ล่ะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาหน่อยวะ นั่นนั่นนั่นขาบไปแล้วพี่น้องขาบไปแล้วไปแล้วครับขาบไปแล้วขาบไปแล้วไปแล้วขาบไปแล้ว ทะลุนนะครับสิตัวไหนหรือตัวใหญ่ กินเลึกหรือว่าครับเนี่ย เอาเลยเด้อครับ ไปแล้ว เอาเลยเด้อครับ สวน โอ้ยปลาหน่อยบ่เหรอ อีหยังวะปลาหน่อยวะ ขาบหางเงี้ยเรียนตีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็พลาดครับ อู้ยผลสวบอยู่ไกลพี่น้อง ลากเมืองเรานี่จักหน่อยกันนะครับผม สามดูครับพี่น้อง ต้องเห็นเนี่ยละ ต้องซ่อมกันละปลานี่ก็ได้ ของยังเอาไว้ที่นี่เนาะ โอ้ย ของต่อแล้วพี่น้องเอ้ยท่านเดี๋ยวพาตัวอยู่ โอ้ยเสียเงี้ยละเนาะเนาะ โอ้ยปัญหาตีเข้ามาเลย หลุดเด้อแล้วเอ้ย โอ้ขาด เสียดายสายนั่นแต่น้อเนาะ เอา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 แล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใส่มันนะครับใส่มันครับโอ้ เอา เอาไปละเอา เอา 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 โอ้ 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 โดนครับโดน โอ้ย จำรีบเลย ถึงงาม งามครับบ่ตัวนี้เป็นไดครับนี่ ครับ เจ๋วอยู่ครับนี่อ้วนตุ๊ปุ <laughs> โอ้ ใส่มันเก่าอีกด้วยครับ นี่สิตัวนี้แหละครับตอดอยู่ทุกเทีย ตึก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 อยู่นี่ ถ้าบอกง่ายเป็นโลขึ้นหมดเลยครับสองโลสามโลคนละ ถ้าวางอยู่พุ่นละครับมันกลางๆพุ่นละครับ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งลงไปก่อน สิมีคูปะ เอาอีกแล้วครับเอาแล้วถอดอีกแล้ว นั่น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 เอาไปแล้วพี่น้องเอาไปแล้วเอาไปแล้วคนหมุนติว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 แล้ว เอาคนคำศิลาเขานี่ฮะ สวนครับสวนสวน นี่เขาเงยอีหลีพี่น้อง ติดดูครับโอ้ลุดลุดลุดแล้วลุดแล้ว ลุดโอ้โห ลุด เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วโอ้โห บ่ใหญ่ไปไหนครับโอ้ย ทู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  โอ้ บวนตะปูอีกแล้วครับเนี่ย เจียวครับเจียว โอ้แบบนี้ได้ไหม คันอยู่มันอยู่เป็นฝูงครับปลานี่ โอ้เสียศูนย์ตรงนี้ โอ้เสียดายแต่ว่า โอ้ ซ้ำอีกซ้ำตรงนี้มูแล้วครับ แบบนี้ปล่อยไปไกลบ่ได้เลยครับนั่นนี่โอ้จะเป็นเสีย เก็บบ่ได้ครับผม สิปล่อยให้แล่นค่าเดียวพ่อบัดนี้ครับพี่น้อง เริ่มกินเงี้ยแล้วปลาครับซ้ำนี่แหละกินเงี้ยดี โอ้หากไม่เนาะหัวพี่ตัวนี่เนาะใดเนาะ เพียงหมองด้วยครับผม เอา ตรวจเสยต้องไปแล้วพุ่นพุ่น คือให้แต่ว่า ไม่เดียวโอ้ย ปลาหน่อยบ่เหรอ ขาบหางแดนเลยเว้ย มันหางมันกินหรอบ่ครับ ของยังหรอกพี่เนาะ โอ้ยของยังเนาะพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไม่เดียวครับไม่เดียว ดูมาขึ้นไกลๆแน่ ครับ ก็ได้สองตัวนี่แหละครับเนี่ยมื้อนี้ พอได้เผาเกียร์แสบๆอยู่ครับ โอ้ยหมานครับหมาน ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ